สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอนะคะ แม่หมอกราบสวัสดีค่ะมาค่ะวันนี้แม่หมอจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อ บทสวดที่ให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากภัยธรรมชาติ คือบทสวดไหนนะคะ ที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองไม่ให้รับอันตรายจากภัยธรรมชาตินะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ไปแล้วช่วงหนึ่งที่ถามไพ่นะคะ แล้วแม่หมอจะ เปิดให้เพื่อนๆเผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะมีบทสวดที่คอยปกป้องคุ้มครองนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานโดยรวม ที่ต้องเผชิญอยู่นะคะโอ้ ยขึ้นมาอีกโอ้ยไม่กด ตกใจมากๆขอโทษนะคะเพื่อนๆแม่หมอตกใจมากๆค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมก่อนที่แม่หมอจะทำหัวข้อนี้แม่หมอได้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในภัยที่ต้องเจอแม่หมอเป็นห่วงทุกคนทุกท่านไม่ว่าคุณจะอยู่กับเผชิญกับภัยธรรมชาติอะไรนะคะแม่หมออยากขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า คนดีก็มีเยอะมากมายแล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยธรรมชาติได้อย่างไร ที่ต้องเผชิญอยู่ณปัจจุบันนี้ตอนนี้นะคะ แม่หมอก็อยากจะขอถามท่านหรือถามไพ่นะคะว่าบทสวดนะคะจะให้บทไหนที่สวดมนต์ขอภาวนาให้แคล้วคลาดจากภัยธรรมชาตินะคะตอนแรกแม่หมอเปิดแล้วนะคะเปิดแล้วแล้วทีนี้แม่หมอก็เลยจะเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งขึ้นเหมือนเดิมเป๊ะแม่หมอตกใจมากตกใจสุดๆเลยค่ะตกใจชนิดแบบช็อกนิดนึงคือไพ่ขึ้นเหมือนเดิมแต่ก่อนที่แม่หมอยังไม่ได้ อัดคลิปค่ะแล้วทีนี้ ซึ่งตกใจมากๆค่ะ ว้าวคือไปไม่เป็นเลยค่ะเพราะท่านคงอยากจะให้หลายๆท่านนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทำอะไรยังไม่ได้ติดอยู่สถานการณ์นะคะ บทสวดนี้นะคะ บทสวดนี้จะเป็นกำลังใจให้คุณนะคะให้คุณสวดภาวนานะคะอย่างน้อยๆก็เป็นกำลังใจให้เรานะคะได้สู้นะคะ เห็นไหมสุดยอดขนลุกเลยหัวข้อนี้นะคะ อันนี้แม่หมอตั้งใจที่จะถามท่านโดยตรงเลยนะคะผ่านไพ่นะคะเพื่อที่จะได้ช่วยเหลืออย่างน้อยๆช่วยเหลือเรื่องอย่างอื่นไม่ได้ก็เป็นกำลังใจให้กันสู้ๆนะคะสู้สู้ฟันฝ่าไปด้วยกันนะคะเป็นกำลังใจ โอ้โห บทที่ท่านอยากให้คุณสวดค่ะเพราะพลังงานโดยรอบนี้คือเป็นพลังงานที่ เฝ้ามองค่ะเฝ้ามองสถานการณ์หลายๆอย่างซึ่ง เป็นเหตุการณ์ที่กำลังเผชิญกันอยู่บางคนนะคะยังหาทางออกไม่เจอยังติดอยู่กับสถานการณ์นั้นๆยังไปไหนไม่ได้เต็มไปด้วยน้ำเต็มไปด้วยดินนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ในช่วงเสี่ยงอยู่ในช่วงที่ติดอยู่ตรงนั้นอยากจะออกอยากจะได้รับความช่วยเหลือเป็นพลังงานที่ เนี่ยค่ะ คือแม่หมอก็เป็นห่วงทุกคนทุกท่าน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนแห่งหนใดนะคะ สู้นะคะ แล้ววันนี้แม่หมอทำหัวข้อพิเศษให้คุณเลยนะคะ อยากให้คุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณนะคะ ถ้าเรายังติดอยู่ณสถานที่ในสถานที่แห่งนั้นยังมีคนมาช่วยเราไม่ได้นะคะ สิ่งแรกแม่หมออยากให้ทุกคนมีกำลังแรงใจที่เข้มแข็งนะคะ คุณสู้คุณฟันฝ่าไปได้นะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารมานะคะ บทสวดที่คุณควรจะสวดนะคะ หัวใจของพระโพธิสัตว์นะคะ บทนี้แม่หมอไม่รู้ค่ะ แม่หมอไม่รู้ว่าเป็นบทแบบไหนแต่ไพ่ขึ้นมานะคะว่า หัวใจของพระโพธิสัตว์ และก็บทสวดของเจ้าแม่ ธรณี แล้วก็บทสวดของเกี่ยวกับพญานาคนะคะ บอกกล่าวท่านนะคะ ให้สิ่งที่เกิดขึ้น ให้ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ไหลวนเวียนมาล้อมรอบเราขอให้ท่านช่วยกันไม่ให้มาทำอันตรายเกี่ยวกับร่างกายเราได้ ขอให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย ซึ่งแม่หมอไม่รู้นะคะ แต่ไพ่ขึ้นมาคือบทสวดของหัวใจพระโพธิสัตว์ เป็นการสวดป้องกันภัยธรรมชาติ ป้องกันสัตว์ร้ายในน้ำป้องกันอะไรหลาย ๆ อย่างเพราะท่านไม่รู้ว่าใครเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้ยินเสียงบทสวดบทนี้แล้วคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ อย่างน้อยๆก็ไม่มาเบียดเบียนร่างกายเราค่ะ จะช่วยปกป้องคุ้มครองให้สิ่งนั้นไม่เกิดขึ้นอย่างมากมาย อย่างน้อยๆก็ผ่อนหนักให้เป็นเบา จากที่เบาอยู่ก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราเลย จากที่เราเผชิญอยู่ก็จะทำให้เรานะคะ หลุดพ้นวิกฤตนี้ไปได้ จงใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ นี่ที่แม่หมอเปิดไพ่มา ขอถามไพ่ในหัวข้อเพราะว่าเหตุการณ์นี้นะคะ ทุกคนต้องเจอต้องเผชิญ เพราะฉะนั้นแม่หมอก็เลยถามไพ่ให้คุณนะคะ หัวใจพระโพธิสัตว์นะคะ ที่แม่หมอได้กล่าวมาเมื่อกี้ จะช่วยให้คุณนะคะ มีสติปัญญาทำให้คุณมีช่องทางออกแล้วทำให้คุณนะคะ มีความหนักแน่นสู้ค่ะ สู้กับภัยธรรมชาติ สู้กับทุกอย่างที่ต้องเผชิญอยู่ แล้วคุณจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะคะ ถ้าใครรู้ว่าหัวใจของพระโพธิสัตว์ แล้วก็บทสวดที่เกี่ยวกับ เจ้าแม่ธรณีหรือ เกี่ยวกับพญานาคนะคะ ก็ช่วยแนะนำต่อๆกันไปนะคะว่าให้บทสวดนี้นะคะให้สวดบทนี้ถ้าคุณยังติดอยู่ในสถานการณ์ที่ไปไหนไม่ได้สวดบทนี้นะคะ แล้วทุกอย่างจะดลบันดาลให้คุณได้รับการช่วยเหลือ หรือจะมีบางอย่างดลบันดาลให้คุณปลอดภัยนะคะ นี่เป็นไพ่ที่แม่หมอเปิดให้ในวันนี้ แล้วจงใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ นี่แหละค่ะโอ้โหแม่หมอขนลุกจริงๆค่ะ ขนลุกชนิดแบบว่าไม่คิดว่าไพ่จะขึ้นมาเหมือนเดิมที่แม่หมอยังไม่ได้อัดคลิปนะคะ แม่หมอเป็นห่วงทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดเราก็เป็นกำลังใจให้กันสู้ๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะแนะนำอะไรในวิกฤตที่เราเจอนี้นะคะ ท่านอยากให้เราปฏิบัติตัวทำตัวอย่างไรนะคะ ว้าว อุ้ยแม่หมอขนลุกมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกคุณนะคะ สู้ค่ะ สู้ คำว่าสู้คำว่าอดทนคำว่าเข้มแข็ง จะทำให้คุณหลุดพ้นทุกอย่างค่ะ เวลาการสู้การอดทนความกล้าหาญนะคะ อย่าท้อนะคะ ทุกคนต้องเผชิญทุกคนต้องเจอไม่ว่าจะอะไร เพราะฉะนั้นสู้ค่ะ แล้ววันหนึ่งคุณจะพบกับความสวยงาม คุณจะพบกับปาฏิหาริย์คุณจะพบกับสิ่งที่ดีๆ ฟ้าหลังฝนมีเสมอค่ะเพื่อนๆ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณ ฟ้าหลังฝนจะเกิดขึ้นกับคนที่ต้องเผชิญอะไรที่ให้เราได้เรียนรู้บททดสอบหรือบางอย่างที่เราต้องเผชิญ สมาธิสติปัญญาศีลธรรม จงมีให้มากๆในยุคนี้ จงเข้มแข็งให้มากๆ จงมีจิตใจที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อนๆสำคัญมากๆ บุญกุศลที่ทำครั้งนี้คือการบุญกุศล เมตตาช่วยเหลือแบ่งปัน มีเล็กมีน้อยช่วยเหลือเผื่อแผ่แล้ววันหนึ่งจะกลับกลายเป็นข้าวโพดที่เต็มไปด้วยพืชผักเม็ดเดียวนี่สามารถช่วยคนไปได้ทั่วเลยนะคะ นั่นก็คือเป็นการเปรียบเทียบว่าตอนนี้ทุกคนต้องเจอกับ ภัยอะไรหลาย ๆ อย่างต้องสู้ค่ะสู้นะคะ ถึงจะบินได้ไม่สูงแต่เราก็ยืนหยัดตราบใดที่เรามีลมหายใจตราบใดที่เรามีกายหยาบเพราะฉะนั้นสิ่งไหนไม่ต้องสำคัญไม่ต้องเสียดายเท่ากายหยาบปกป้องคุ้มครองกายหยาบของเราให้ดีแล้วฝึกฐานให้มั่นคง ทุกอย่างจะรอดค่ะ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เวลาเป็นสิ่งที่พิสูจน์ความอดทนของคุณ ว้าวคือ พอสิ่งนี้เกิดขึ้นผ่านไปนะคะ ถามว่านานไหม ระยะนี้อยู่ช่วงระยะที่ 2 ปี 3 เดือนหรือ 7 เดือนนะคะ จะค่อยๆเบาทุเลาลง อาจจะมีช่วงที่หนักแต่ทุกอย่างมีเกิดขึ้นแล้วก็มีวันสิ้นสุดค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยคุณต้องสู้นะคะ คุณต้องสู้และมีความอดทนนะคะ สติสมาธิศีลธรรมสำคัญมากๆค่ะ แล้วคุณจะผ่านพ้นฟ้าหลังฝนจะสวยงามทุกอย่าง ทุกอย่างจะเกิดปาฏิหาริย์ทุกอย่างจะมีความสามัคคีทุกอย่างจะรักแล้วก็เห็นใจเมตตากัน ช่วงนี้ล่ะค่ะ เป็นช่วงที่ได้รู้คุณค่าของมิตรสหาย ได้รู้คุณค่าของความรักที่มีให้กัน ได้รู้ถึงการแบ่งปันช่วยเหลือ ได้รู้จากคำว่า ครอบครัวที่ไม่ได้เกิดมาจากท้องเดียวกัน แต่มาจากจิตวิญญาณที่เดียวกัน จะได้สัมผัสกับคำว่า เมตตาช่วยเหลือ ช่วยแบบไม่หวังผลนี่แหละค่ะ คือการที่ทุกคนจะได้เข้าใจถึงคำว่าทำบุญกุศลแบบไม่หวังผลทำบุญกุศลแบบช่วยเหลือด้วยความบริสุทธิ์จริงๆค่ะ นี่แหละค่ะ ใครที่มีกำลังเยอะจงช่วยนะคะ ใครที่มีกำลังไม่เยอะให้กำลังแรงใจ อธิษฐานขอให้เขาปลอดภัย ขอให้ผ่านวิกฤตนั้นไปได้ แรงอธิษฐาน แรงกำลังใจที่เราส่งผ่านสายน้ำผ่านลมผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะช่วยให้หลาย ๆ อย่างดีขึ้นค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ ในหัวข้อวันนี้ที่แม่หมอถามให้คุณนะคะ บทสวดนะคะที่ต้องเจอวิกฤตเจอสถานการณ์นะคะ อย่าตกใจนะคะ จงตั้งสติให้มากๆ และแม่หมอก็ขออวยพรนะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่แม่หมอได้ทำบุญกุศลมา หรือได้ทำสิ่งที่ดีๆ มาช่วยคุ้มครองทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออยู่กับสถานการณ์อะไร ช่วยคุ้มครองปกป้องนะคะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ให้มีกำลังใจที่อดทนแล้วก็สู้และที่สำคัญพรแม่หมอก็ขอให้ทุกคนที่เผชิญ จงมีสุขภาพร่างกายที่เข้มแข็งสู้ เพื่อจะผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ ทุกคนนะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะ สติปัญญาศีลธรรมจะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุด เป็นเกราะป้องกันให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ